ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะแอดจะลงลาวพัฒนาชุดเต็มสามเซียนพร้อมกับสามน้อยมัดร่วมบ่ค่ะ มือนี่มันจะมีรายการลงหลายแนวเนาะค่ะ พี่น้องหลายแนวทางเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นหลักสิบหลักหน่วยหรือว่าชุดเด่นล่างลาวพัฒนาเนาะแอดขัดออกมาเสริมให้พี่น้องว่า ให้พี่น้องเลือกตามเอาว่าจะตามสูตรใด แนวทางใดเบิ่งใส่กันกับช่องนี้ใหญ่เพิ่นเด้อค่ะ เบิ่งใส่กันว่าแนวทางตัวเลขแนวทางมันเป็นตะเดินบ่เฮาก็เฮ็ดขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขออนุญาตบาดข้ามแป๊บหนึ่งพี่น้องคือสีเหลี่ยมๆตา ประมาณนี้เนาะค่ะ แสงมันเข่าคักหลายมันเหลี่ยมตาเนาะแอดอยู่นอกเนาะค่ะ ประมาณนี้จะเอาสูตรใดลงก่อนเดี๋ยวแอดเบิ่งก่อนเด้อค่ะก่อนอื่นไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะงวดที่แล้ว ของน้องตาเข่า29ตรงๆของแอด4ตัวแตกที่2944เนาะไปตามกันต่อค่ะไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะคำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง จับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะเอาเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องมากกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะ สูตรกะมีเข่ามีหลุดเนาะค่ะบ่มีสูตรใดจะบ่หลุดบ่แม่นสิเดินอย่างเดียวเนาะค่ะถ้าจังซั่นมันก็รวยไปแล้วล่ะเนาะพี่น้องการพนันบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดรวยเนาะค่ะเบิ่งเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องนะคะ ไปเบิ่งชุดเต็มงวดที่แล้วเนาะค่ะ วันที่17เนาะหลังรัฐบาลไทยออก น้องต้าวางเด่นที่2กับ6จับคู่27 28 29 67 68 69 3ตัวหางเดียวคือ263ผลออกอยู่ที่2944เนาะค่ะ น้องต้าเข่า29ล่างตรงๆนะคะ มือนั่นของแอดจิตพารวยติดบนล่างวางไว้890 FC ส่งให้124เนาะค่ะ วิ่งรูด3กับ4เลข4ชนกัน กอดกันออกเลขวิ่นของ FC 2 1 2 4เขาทั้ง2ทั้ง4วิ่นกันกับของแอดเขาอยู่ที่29ร่วมเป็น4ตัวเลยค่ะพี่น้องแตก4ตัวบนล่างเนาะเพิ่นเอิ่นจังไดแอดกับบ่รู้คือกันตอนสื่อเนาะค่ะ2944เต็มเต็มเนาะค่ะ3ไม่มีไม่มาไม่เกิดนะคะ ของเซียนสารคามวางเด่นที่8กับ9 ผลออกที่2944เนาะค่ะ บอพานเข่าตะเด่นนะคะ เข่าตะเด่นที่เลขเก้า ค่ะ เบิ่งเป็นแค่แนวทางเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยเซียนสารคามกับน้องต้า กอดข้อกันเข่าเป็นตัวกลับทั้งสองเซียน น้องต้าเข่า32ผล23เซียนสารคามเข่า97ผลออก779เข่าเป็นตัวกลับเนาะค่ะ ไปเบิงลาวพัฒนาชุดเต็มมือนี้เลยเนาะค่ะ ผู้ใดใดตัวใดแน่นะคะ ไปเบิงของเซียนสารคามก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เซียนสารคามวางเด่นที่7กับ9วันนี้ เจาะ 71 72 91 92 3ตัวหางเดียวคือ079ก็คือของเซียนสารคามพี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ มื้อนี้สิเดินต่อบอนะคะ ไปเบิ้งของน้องต้าเนาะค่ะของน้องต้า มือนี้วางเด่นที่3กับ8น้องต้าเดินดีเด้อค่ะช่วงนี้ ลาวพัฒนาเข่ายุททีทีเลยนะคะเจาะแตก พอสมควรนะคะได้ผลมากกว่าเนาะค่ะ น้องต้าวางเด่นที่3กับ8 3 7 3 9 3 5 8 7 8 9 8 5 3ตัวหางเดียวคือ2 3 8พี่น้องตัดเลนได้น้ำที่28 23 38เพราะว่าเราวางไว้หางเดียว ถ้ามาอยู่ในจำนวน3ตัวนี้คือตัวตัดคือเฮาจะนับว่าเขา เพราะว่าเฮาว่างแค่หางเดียว3ตัวนะคะ เอาไปเบิ้งของ แอดจิตพารวยเนาะค่ะ ของแอดนี่ว่างเลขติดบนล่างไว้ที่1 2 3 FC ส่งให้0 1 3ชนกันเราไปพี่น้องชนแล้วที่เลข3วิ่งรูด1กับ2มื้อนี้ชนกันอยู่ที่เลข1จะมีให้เห็นไหมที่ลาวพัฒนา เอางวดที่แล้วพี่น้องเดี๋ยวได้แอดเอาให้เบิ่งว่า เลขเด่นชนกันอยู่ที่ตัวใดที่แอดว่างเลี่ยงกันอยู่หัน เนาะค่ะ ชนกันที่เลข4กอดข้อกันมาเลย44เนาะค่ะ งวดก้อนนั่นที่ออก5381ชนกันที่เลข3 3สูตร สูตรวิ่งรูด สูตร FC แล้วก็สูตรของแอดเนาะมื้อนี้ สูตรวิ่งรูด1กับ2ของ FC 0 1 3ของแอด1 2 3เนาะค่ะชนกันที่เลข1เม็ดเดียว สิมีให้เห็นบ่มื้อนี้นะคะ ที่ลาวพัฒนาเนาะค่ะที่ลาวพัฒนา อาจจะมีให้เห็นบ่ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วมันเดิน งวดมื้อนี้อาจจะหลุดเลยก็ได้เนาะค่ะ บ่แน่บ่นอนพี่น้อง แนวทางกะมีเข้ามีหลุด เฮาก็ย้ำตลอด ระวังมันหลุดเด้อ แอดจะเว้าตลอดนะคะ งวดวันศุกร์มันเดิน งวดวันจันทร์นี่อาจจะหลุดเบิดสามเซียนก็ได้ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณหลายๆ เนาะค่ะ ว่าแอดเองก็เฮ็ดไปตามสูตร เอาแคปเอาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปตามสูตร เว้าไปตามสูตรค่ะพี่น้องนะคะ เว้าไปตามสูตร บ่แม่นว่าเว้าแล้วบ่มา มาด่ากันบ่ไหวเนาะค่ะ เฮาก็บ่รู้ แอดบ่รู้เลยว่า สูตรใดจะหลุด สูตรใดจะมาพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นแอดก็จะบ่ถือบ่ซาดอก เฮาจะก้าวข้ามจากจุดนั้นไปเนาะค่ะ เพิ่นบ่รู้วิธีทำงานของเฮา เพิ่นก็เลยเว้าตามเพิ่นคิดเนาะค่ะ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องนะคะ คิดพูดทำบ่เหมือนกัน แต่ละครอบครัวก็วางแผนบ่คือกัน การที่จะคิดคือกันเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ ไปเบิ่งสามน้อยมัดรวมของแอดเนาะค่ะ มื้อนี้ สามน้อยมัดรวมวันนี้วางเลขติดบนล่างไว้ที่ 517 นี่ค่ะ มาได้สามรอบเลยแต่ละมื้อ FC ผู้ที่ตามแอดก็จะเห็นอยู่ว่าวางจังใดเนาะค่ะ วางเด่นไว้ 2 กับ 5 ชนกันที่เลข 5 จะมาไหมน้อพี่น้อง เจาะ 20 28 50 58 สามตัวหางเดียว 425 ที่สามน้อยมัดรวมเนาะค่ะ ไปเบิ่งของน้องต้าเนาะค่ะ ของน้องต้าวันนี้วางที่ตัวไหน น้องต้าวาง 0 กับ 8 มื้อนี้พี่น้อง วางเด่นที่ 0 กับ 8 งวดวันที่ 20 มกรา 68 เนาะ สามน้อยมัดรวม วางเด่นที่ 0 กับ 8 จับคู่ 01 07 04 81 87 84 สามตัวหางเดียวคือ 308 ตัดเลนได้ที่ 38 แล้วก็ 30 เนาะ เอาแคปเอาค่ะพี่น้อง พี่น้องที่เข้ามารับชม แอดฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดแหน่เด้อพี่น้องค่ะ ที่ผ่านมากะย้อนพี่น้องเนาะ แอดจังย่างมาฮอดหม่องนี้ เส้นทางข้างหน้ากะยังอีกยาวไกล กะหวังเพิ่งพี่เพิ่งน้องคือเก่าเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ ขอให้เฮงให้ปัง เข้ามาแล้วก็ให้ได้โชคได้ลาภนำแอดเด้อค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอาสำหรับคลิปนี้ ขอยุติไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าแอดจะลงเป็นหลักสิบหลักหน่วย บนล่างให้พี่น้องเนาะค่ะ ไปตามต่อคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ